สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงมีข่าวดีที่จะส่งมอบให้กับทุกท่าน เนื่องในวันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 เป็นเลขดีมากๆ ลุงแดงขอมอบไซเบอร์วัคซีน ซึ่งไซเบอร์วัคซีนนี้เป็นสิ่งที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนคนไทย จึงได้มอบไซเบอร์วัคซีน 14 ข้อ เพื่อจะใช้ในการป้องกันกลโกงจากมิจฉาชีพ ที่มักใช้ในการหลอกเหยื่อบนโลกออนไลน์ในทุกวันนี้ ซึ่งลุงแดงได้รับมาจากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.ซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบการจัดการเกี่ยวกับมิจฉาชีพในโลกไซเบอร์ 14 ข้อไซเบอร์วัคซีนมีอะไรไปติดตามกันครับ 1. เขามักจะหลอกขายของออนไลน์ให้แก่เรา 2. มี call center เพื่อโทรศัพท์ข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัว 3. เงินกู้ออนไลน์ดอกเบี้ยโหด 4. เงินกู้ออนไลน์ที่ไม่มีจริง หรือเงินกู้ทิพย์ 5. หลอกลงทุนต่างๆ ซึ่งบอกว่าผลตอบแทนสูง ซึ่งไม่มีอยู่จริง 6. หลอกให้เล่นพนันออนไลน์ 7. ปลอมโปรไฟล์หลอกให้หลงรัก แล้วก็หลอกให้โอนเงินหรือให้ลงทุน 8. ส่งลิงก์ปลอมหลอกแฮ็กเอาข้อมูลส่วนตัว เช่นขโมยข้อมูลโทรศัพท์หรือบัญชีธนาคาร 9. อ้างเป็นบุคคลอื่นเพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัส OTP ข้อมูลหลังบัตรประชาชนเป็นต้น 10. ปลอมบัญชี LINE Facebook เพื่อหลอกยืมเงิน 11. ข่าวปลอมหรือว่า Fake News ซึ่งจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นต้องชัวร์ก่อนแชร์นะครับ 12. หลอกลวงให้ถ่ายภาพโป๊เปลือย แล้วใช้ภาพนั้นกลับมาแบล็กเมล์ 13. โฆษณาชวนไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็บังคับให้ทำงานที่ผิดกฎหมาย 14. ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคารหรือบัญชีม้า ร่วมกันกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน หรือการฟอกเงิน กลับและนี่ก็คือไซเบอร์วัคซีน ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ได้ส่งมอบความห่วงใยนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ลุงแดงต้องขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.มือปราบไซเบอร์ที่ทำงานในเรื่องนี้และสร้างผลงานกันมากมายเห็นเป็นข่าว ก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเราอุ่นใจกันมากขึ้น แต่ถ้าได้รับวัคซีนนี้แล้วก็หวังใจว่าท่านจะแคล้วคลาด จากมิจฉาชีพในโลกออนไลน์กันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ